สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้ผมจะเอาภาพบรรยากาศก่อนทำการแสดงจริง ของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ที่ลานมูลมังบ้านสาวัตถี ในงานเปิดฤดูการแสดงปี 2566/2567 ซึ่งเป็นบรรยากาศที่โอ้โหครับกว่าจะแสดงได้ก็ทำเอา ระเบียบวาทะศิลป์นี่ก็ตัดสินใจยากพอสมควร สุดท้ายระเบียบวาทะศิลป์ก็ตัดสินใจแสดงท่ามกลางสายฝน ทำให้ชุดอะไรเนี่ยเปียกไปหมด เป็นที่น่าสงสารน่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าชุดนี่ยังไม่แสดงที่ไหนเลย ยังไม่มีใครให้ดูเลย แต่ถึงยังไงก็ไม่ได้เต็มที่ครับ ผมก็รอดู ว่าวันนี้วันที่ 10 นี่จะมาแสดงที่จังหวัดเลยจะแสดงได้ไหม ส่วนเมื่อคืนนี้อยู่มข.ผมก็ไม่ไปเพราะดูบรรยากาศแล้วเต็มไปด้วยฝนครับ วันนี้ 10 ตุลาคมจะมาแสดงที่บิ๊กซีเลย
ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
ก็ ระเบียบวาทะศิลป์จะแสดงได้หรือไม่เราก็มาชม
ยังแสดงไม่ได้ครับ
คอยชมกันในวันนี้ ก็จะเอามาถ่ายทอดให้เราพวกเราฟัง
น่าจะยาวครับ ดูลักษณะฝน
อันนี้เป็นเทปบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ซึ่งผมไป วันนั้นก็เปียกปอนนะครับ ทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าอาภรณ์โทรศัพท์ memory card ที่เอาไปด้วยเนี่ยกลับมาบ้านก็ต้องเป่า ให้มันหายนะครับ เป่าให้มันหายพอสมควร
ตอนนี้ผมก็เป็นภาระ
ก็ ไม่รู้ว่าจะช็อตไปกี่ตัวครับ
คือไปซื้อ
แต่ที่แน่สายชาร์จไฟ
M150 มาแล้วก็ต้องมาถือ
หลายตัวก็ที่ใส่กระเป๋าไปก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ
โอ้ย จะให้บ่ซื้อซะ
แต่ด้วยใจรักครับ แต่ด้วยใจรักก็อยู่จนถึงตี 4วันนั้นว่าจะดูถึงเต้ยลาแต่ไม่ไหวจริงๆครับ
หาวิธีเก็บรักษาก่อน
อาการไออาการ ไม่สบายมันก็เริ่มขึ้นมา ถึงวันนี้เลยเนี่ย วันนี้วันที่ 10 เช้าวันที่ 10 แล้วก็ยังมีอาการ ครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่ก็เลย
มื้อนี้ ลุบทุนปันพาซื้อหลีละมื้อนี้
เอาบรรยากาศมาให้ท่านได้ชมกันท่านใดที่ไม่ได้ฟัง
ผู้ใด
ก็จะเห็นว่าบรรยากาศของระเบียบวาทศิลป์นี่
มื้อนี้ผู้ใดก็ลงแม่ค้าก็สิ
แฟนคลับแฟนเพลงนี่ประเภทสุดยอดครับพี่น้องครับ
ขาดทุนคนมาเบิ่งก็สิขาดทุน
สุดยอดจริงๆ
อ่านพระซื้อหลีครับเพิ่นว่า
สุดยอดขนาดไหน
<laughs>
ตอน
ตอนนี้รองเท้าผมเปียกแล้วครับเปียกน้ำ
3-4 ทุ่มนี่ไม่เท่าไหร่ครับ 6 ทุ่มตี 1
ผมคิดว่าผมน่าจะยืนอยู่ท่ามกลางน้ำแล้วนะ
โอ้โห คงจะเป็นพวกผับพวกบาร์พวกอะไรเขาเลิกงานกันมาเนี่ย เต็มพื้นที่ครับพี่น้อง
ไปหาที่ก่อน
แล้วฝนก็เป็นใจด้วย ฝนเป็นใจสัก6 ทุ่มนี่ฝนก็หยุดตก หยุดตก บรรยากาศกลับมาแสดงได้ พอแสดงไปนิดหน่อยก็ตกอีกครับ
แฟนคลับระเบียบนี่เหนียวแน่นครับ
ตกอีก
ขนาดฝนตก
โอ้โห ตี 4นี่หนักเลย
ฟ้าลงนี่ก็ยัง
ผมอยู่ไม่ไหว ทนไม่ไหว หนีมานอนอยู่ในรถ
อยู่กันเต็มครับ
ตื่นแล้วสัก2 โมงเช้าครับ นอนอยู่ในรถตื่นสัก2 โมงเช้ากว่าจะกลับอุดรได้ เต้ยลาก็ไม่สนแล้วมันหนักจริงๆ จะไปอาศัยหลังเวทีก็ไปอาศัยไม่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าหลังเวทีคนก็เยอะ แฟนคลับก็เข้าไปอาศัยแล้วมันเล็ก ผมก็เกรงใจก็ไม่เข้าไป เข้าไปเฉพาะตอนแรกๆ ครับ พอตอนรอบสองนี่ไม่ไปแล้ว ตอนแรกนี่เข้าไปอาศัยอยู่ครับ เข้าไปอาศัยหลังเวทีพอได้อาศัย พอบรรยากาศเขาแสดงเนี่ย ผมไม่สามารถบันทึกคลิปให้ได้หนึ่งละมันไกลสองเสียงน่ะได้ แต่ภาพมันไม่ได้เพราะร่มเยอะเหลือเกินเขาเรียกงานประกวดร่ม ครับ <laughs> มันเป็นงานประกวดร่ม ร่มนี่เยอะเหลือเกินครับพี่น้องครับ โอ้โหก็ต้องเห็นใจคนอยากจะดู ผมก็เดินแทรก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 เข้าไปข้างในนะ แทรกเข้าไปข้างในว่าจะไปดู ให้ได้ว่าเป็นไง เข้าไปใกล้ๆยิ่งไม่ได้ดูครับ ติดร่มต้องก้มมองสอดใส่มีช่องเล็กๆให้เรามองดู ก็ไม่สามารถบันทึกภาพเอามาให้ท่านชมได้ แต่ว่าไลฟ์สดของระเบียบเขาก็มีให้ดูอยู่ นะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถบันทึกด้วยตนเองมาให้ท่านดูได้ ก็ต้องขออภัยจริง ๆ ครับ ขออภัยจริง ๆ ครับ ก็ต้อง อีกอันหนึงก็คือแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็คือท่านที่ไปชมระเบียบวาทะศิลป์ในวันนั้นก็ เสียชีวิตหนึ่งราย แต่ว่าเป็นข้างนอกครับ ไปสงสัยไปเยี่ยว หรือไปทำอะไรไม่รู้นอกขอบสังกะสี ซึ่งมันเป็นทุ่งนาแล้วก็มีคลองครับ ก็ไปจมน้ำอยู่ตรงนู้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ทีหลังก็ไปเที่ยวก็ให้มีเพื่อนมีพ้องไปอย่างระมัดระวังครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เรื่องความบันเทิงปีนี้ ผมก็รอวันนี้แหละบิ๊กซีเลย วันพรุ่งนี้บิ๊กซีอุดรวันที่ 11 ก็จะตามไปบันทึกภาพ ดีๆให้ท่านชม วันที่ 10 อาจจะได้คนหนึ่งวันที่ 11 อาจจะได้อีกคน โดยเฉพาะชุดผมชอบชุด แล้วก็ชอบท่าเต้นฟาดแข้งฟาดขาของแดนเซอร์นี่ จะไปบันทึกมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านชมบรรยากาศ ก็แล้วกันว่าที่ผมบันทึกมานี่ บรรยากาศของ พี่น้องแฟนคลับของระเบียบนี่เหนียวแน่นขนาดไหน ซึ่งพ่อเอ๊ก็บอกว่าขอบคุณมากที่ฝนตก ทำให้เราได้พิสูจน์ว่าแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์เหนียวแน่นขนาดไหน ครับถ้าฝนไม่ตกมันก็เป็นปกติที่จะต้องเยอะอยู่แล้ว แต่นี่ขนาดฝนตกครับพี่น้องครับ ยังเยอะขนาดนี้ ถ้าฝนไม่ตกผมบอกว่าระเบิดครับ วิกแตกระเบิด ผมดูบรรยากาศตอนเริ่มต้นนี่โอ้จะได้ขายไหมของเนาะคนมาประมูลขายของนี่ครับ จะได้ขายไหมเนาะแต่พอดึกๆมานี่โอ้โหครับ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้โห ครับจะขนาดไหน แล้วก็ได้ไปร่วมแจมกับเขาวันนั้นM150แจกทองครับ ก็คุณพ่อเอก็ประกาศบอกว่าทุกที่ที่ไปแสดงของระเบียบ ถ้ามีฝา M150 ก็ถือไปด้วย ครับเขาจะมีการจับสลากกัน ก็เชิญชวนครับ ท่านใดจะไปชมที่โปรแกรมบิ๊กซีนี่ไปถึงยาวไปถึงวันที่ 20 ครับ ยาวไปถึง 20 ถือว่าระเบียบวาทะศิลป์ในปีนี้บิ๊กซีนี่ก็ จ้างตลอดเลยจนถึงวันที่ 20 ยาวไปออกจากมข.เมื่อคืนนี้ วันนี้ก็มาเลยครับที่จังหวัดเลยครับ เชิญชมบรรยากาศครับ ขอบคุณมากครับ
ร่วมอนุรักษ์และสืบสานบทเพลงลูกทุ่งไทยกับคอนเสิร์ต 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักของรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุย พร้อมกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 สูตรใหม่เพียงขวดละ10 บาท พร้อมกับเศรษฐีไวยทองรวมจริงแจกจริงกับ M150 40 ปีกับระเบียบที่ไร้เศรษฐีสายทิตาและเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุดดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อยรวมสนับสนุนและส่งเสริมบทเพลงลูกทุ่งไทยกับคอนเสิร์ต 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนนะครับเพลงนี้ครับ ร่วมอนุรักษ์และ
เล่นได้บ่พี่น้อง ต้องลุ้นกันแล้วครับตอนนี้เราก็ลุ้นพอๆกันครับ ครับ ตอนนี้กระพวงมหาประชาราษฎร์ก็กำลังลุ้นครับ ว่าจะได้ชมไหม หนึ่งในนั้นก็คือผมเอง โอ้ย <laughs> สาดเละตุ่มเป๊ะนะครับพี่น้อง หาที่หลบฝนครับ อื้อฮือ ท่านผู้ชมครับ มีคนเขาบอกว่าฉากระเบียบวาทะศิลป์ไม่สวย แต่ผมดูแล้วสวยนะ สวยมีพญานาคสองข้าง ครับ ข้างบนนั่นก็น่าจะเป็นซุ้มประตู ของ จังหวัดขอนแก่น ที่ข้างเซ็นทรัลครับ ถ้าจำ ได้ก็ประมาณนั้น มันก็แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่น คือมันไม่ละเอียดเยอะอะเวลาขนส่งมันง่าย ครับ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะ ผมมองดูยังคงไว้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นก็น่าดูชมนะครับ ใครว่าไม่สวยผมบอกว่าสวยสวยพอดีพองามครับ ไม่เลิศเลอ perfect มากนัก โอ้โหขนาดนี้ไม่สวยแล้วจะไปดูขนาดไหนครับ ดูการแสดงประกอบกับฉากนี้ มันต้องดูการให้แสงสีครับท่านผู้ชมครับ แสงสีออกมาดีก็ดีครับ ผมคิดว่าดีแน่นอนครับ